รถป๊อปอ่ะอุ้ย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 ไปดึงโอมาทำไม
มาพร้อมครับ3 2 1
ฮัลโหล
กูอะในใจกู
มีความพัฒนาด้านภาษากันนิดนึง
พวกเรามีใครได้ภาษาอื่นบ้างไหม
มีไหมมีไหม
ฝรั่งเศสฝรั่งเศส
ยังไง
บองชู
บองชูนี่ก็ใช่แล้วว่าแม่ไปนวดที่นู่นไงแล้วก็ไปได้ผัวที่นู่นมา
เดนมาร์กคนละ
อ๋อคนละประเทศ
คนละประเทศกันแต่ได้ผัวเนี่ยจริง
เป็นความรักเป็นความรัก
เป็นความรัก
ความรักไม่มีเขตแบ่ง
ไม่มีขอบเขต
ความรักไร้พรมแดน
ได้ภาษาอะไรเรา
ภาษาลาว
เฮ้ยสวัสดียังไง
สบายดีไง
เฮ้ย
ใช่ว่ะ
บิ๊ก
กัมพูชา
เฮ้ยอันนี้แตะ
เฮ้ยอะไร
เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาอยู่ไทยนานแล้ว
ทำอยู่แคมป์อยู่แคมป์จบที่อันนี้ไหมจบที่อันนี้ก่อนจบที่นี้
นั่งคิด
ไม่งั้นเดี๋ยวตาลอย
ไม่พ้นเสงียนดองใช่ไหม เอานี่เราจะมาทายภาษาต่างประเทศกันนะครับ
ไม่ใช่
อะไรแล้วมาเปิดหัวด้วย
แอลเชิญคุณแอลแซงมาแรง
ไอ้เปิดมันไม่เข้ากับคลิปเลย
หรือว่าเราจะเปิดให้เข้าคลิป
ยังไงดี อ่ะมันได้รถอะไร
ตับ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 
F1 F1 เร็วจัดเร็วจัด
โอ๊ตโอ๊ต เฮ้ยรถอะไรเหม็นจังวะ
เฮ้ยเอเวอร์แลนด์คนตายคนตาย
คนตาย
เอเวอร์แลนด์
ตำรวจ
เอียดแกรกเอียดแกรกเอียดแกรกจักรยาน
โอ้
เอ้ยเกาหน่อยจักรยานเป็นแมง
สนิมมันขึ้น
สนิมอ๋อขอโทษ
จักรยานพ่อเป็นแมง
คนมุ่งจะอำ
พี่มีนรถอะไร
แง่ อ่ะโนวาไง มึงอ่ะ อันนี้เหมือนลูกกูเบ่งขี้นะ เสียงลูกกูเบ่งขี้จริงนะจริงนะ แอลวันนี้เราจะมาทายอะไรกันครับ
ทายความเร็วยานพาหนะกัน
เป็นเรื่อง
มีทั้งหมดกี่ข้อครับ
มีทั้งหมด15ข้อค่ะ
เท่าเดิมไอ้ ขู่ลำเพี้ยอะไรก็เท่าเดิมทุกคลิปไอ้เวน
โอเคฮะพร้อมนะคะข้อแรกเลย3 2 1
มันแรงอะฮะวิ่งตามไม่ทันนะกูอะ
340
320
400
600
โอ้โหเครื่องบิน370
มอเตอร์ไซค์เคยเห็น300กว่าแล้วมอเตอร์ไซค์อะนี่รถ4ล้อนะเว้ย
300ก็มี400ก็มี
600
330
เคยดูคลิปนะมันแข่งกับเครื่องบินนะ
แข่งเครื่องบินเนี่ยติดฟิวเจอร์บอร์ดนะบินได้เลย
ติดฟิวเจอร์บอร์ดแล้วบินไหน
เฉลยนะคะแลมโบกินี่คันนี้มีความเร็วอยู่ที่350กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่ปกป้องได้
ของจริง
เคยขับมาก่อนคันนี้ ไป
250ว่าอะไรก็แรงแล้วนะก็โหดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เขาบอกว่า Lamborghini Cielo Roadster นะคะ มีอัตราความเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรภายใน 2.9 วินาที และ speed ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเป็น hypercar ที่ผลิตออกมาเพียง 19 คันเท่านั้น
เย้
อยู่ที่กูแล้วหนึ่ง ไม่ฝัน
ราคาเท่าไหร่
ถ้าผมไม่ตามผมทำสร้างโรงงานแข่งกับลัมโบกินี่เลย
ชื่อแบรนด์ว่า
ลัมโบกินู่น
นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตามบอลก็ทำตามลัมโบกินั่น
เยอะไหม
อ้าวก็มันบอกไปแล้วเรา
อ๋อไม่เก็บพิธีเขาสิ
โอเคขอโทษขอโทษขอโทษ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 
เครื่องบินรบ
600นึง
560ครับผม
600
850
เอ้ย 1,200 ครับ
เผลอๆแม่งเร็วกว่าเสียงด้วยเครื่องบินไปแล้วแล้วเสียงเพิ่งมา
เฮ้ยพี่ขอเปลี่ยนได้ไหม
ครับผม
ใช่
1,600ตอนกูนั่งเครื่องบินไปต่างประเทศอะใช้ความเร็วมัน 1,000 ชั่วโมงแค่ 1,000 กิโลเลยนะเว้ย
ขอเปลี่ยนครับผม ขอเปลี่ยนครับ3
8ครับ1,800
เยอะเกิน1,300ที่ผมบอกค่ะ
1,800ฮะ
3,200
นี่ไง Top Gun Maverick ตอบเลยตอบเลย
มีแรงจีโดนไป10 จีหน้าหน้ามันเลยว่า
ที่ดู Top Gun มาเขาบอกว่าความเร็วพวกนั้นมันทำให้เราแบบสลบเขาเรียกว่า
ใช่ มันแรงต้านไงนักบินอวกาศต้อง
แค่ไอ้เครื่องเล่นที่มันดีดขึ้นจากพื้นก็สลบไปแล้วอ่ะก็มีแรงจี
ตาย
ใช่ใช่ใช่เคยดูอยู่ ทำไมมึงเหมือนลิงวะ ไม่เหมือนเครื่องเล่น เหมือนซีซ่าไอ้เหี้ย อ๋อดูแต่นมอย่างเดียวเลย
โอเคพี่บิ๊กกี้ตอบเท่าไหร่
900
โอ้ยน้อยเกิน
ขับช้างไง
โอเคฮะเฉลยนะคะ เครื่องบินรบคันนี้นะคะ ความเร็วของเขาอยู่ที่ 2,121 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่บินได้
1,800มัน ถ้าไอ้วุฒิไม่บอกพวกเราก็อยู่แล้ว
ใช่ใช่เราไม่รู้ไง
อธิบายคุณสมบัติเจ้าเครื่องบินลำนี้นะเขาบอกว่าเป็นเครื่องบินรบ เป็นเครื่องบินขับไล่นะคะที่ถูกออกแบบให้บินขึ้นเพื่อสกัดกั้นการโจมตีทุกรูปแบบและทุกสภาพอากาศ มีระบบการบินและระบบอาวุธที่ทันสมัย
อยากรู้เหมือนกันนะถ้ามันเติมเต็มถังแล้วมันวิ่งขึ้นเพื่อสกัด
มันวิ่งได้ไม่กี่ชั่วโมง
มันจะวิ่งได้กี่นาทีอะไรเงี้ย
แล้วอุ๊ดเติมเต็มปอดวิ่งได้กี่นาทีนะ
วิ่งได้5 นาทีพอ
ไม่ถ้าเต็มปอดไม่ได้วิ่งนั่งเหลืองนี่
จริง
แล้วถ้าในกรณีที่เราสลบอ่ะแล้วเราต้องทำไงเขาก็จะตื่นขึ้นมา
มันจะตื่นขึ้นมา
ฟังหูฟังอ่ะมันบอกเลยสปอนตื่นสปอนตื่นพอเรารู้หลับปุ๊บที่จอเรามันถึงก็ตื่นตื่นตื่นใช่ปะล่ะมันก็
ระบบเป็นนวดจัดไอ้
ก็มันนั่งได้สองคนไงคนข้างหลังคอยตบอยู่
สลับกันตบไปอ่ะ
ไปขับวันไหนบอกเดี๋ยวอย่าไปนั่งหลังมึง อยากตบมึง มึงงอนโดนตบ
40
20
30
45
50
25
60
มึงตอบยัง
30กูนี่ standard เลย
พี่อาร์มเขาขับรถกอล์ฟ
กูขับมา
ที่ไหน
สนามกอล์ฟไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขับอยู่สนามสเก็ตมั้งไอ้ เหี้ยบาร์สเก็ตน้ำแข็งเอาขับรถขับรถ
แต่ตอนยังขับรถก็อยู่ที่สนามม้าอยู่ในล่าสุดอะ
อ๋อ มีเหมือนกัน
แต่แกเคยคุยกับหนูว่าแกเซียนมาก
เก่งมากเลยแล้วถอยหลังมันตีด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 แน่
เฉลยนะคะรถกอล์ฟไฟฟ้าคันนี้นะคะความเร็วอยู่ที่ 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่บีได้
20
กูเก่งมากเลยแล้วถอยหลังมันตีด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 แน่
ทำไมบอกว่าเซียน
30มันเหยียบไม่มิดต่อเหี้ย มันเหยียบไม่มิด
เขาบอกว่ารถกอล์ฟไฟฟ้า standard คันนี้นะคะคล่องแคล่วในทุกสถานการณ์มาพร้อมกับช่องเสียบชาร์จ SUSB รองรับน้ำหนักได้ถึง 360 กิโล
รถไฟฟ้าอะไรเนี่ยตามหมู่บ้านก็มี ตามหมู่บ้านก็มี
SSC Tuatara ค่ะ
400
อันนี้เกมปะเนี่ย
550
ไม่รู้จักเลย
GTA
เฮ้ย450ขอ450
ปกตินี่ปกตินี่
ใช่ปกติ
420
500ครับ
350
490
ดูสภาพรถแข่งอะเนาะ
ดูมันแรงกว่า
มันเป็น hypercar
380ไอ้นี่เลยเหมือนไอ้นี่เลยเคยดูป่ะแมกนัมแมกนัมกับโซนิกอะ
อุ้ยแท่งละ45 บาท
เออไอ้เหี้ยกัดก๊อฟกัดก๊อฟพ่อมึงสิ ไปถึงการ์ตูนรถ
นอนไม่เคยรู้จักไม่เคยแดกไอ้พวกนี้
ตะบอลที่ใจติมตะบอลที่ใจติมตัด
ไอ้ติวที่ไอ้เหี้ย พ่อตาขอโทษหน่อยตา
แต่ข้าวเหนียวกับลูกชิ้น
ไอ้เหี้ยแซวเสีย
โอเคนะเฉลยนะคะ SSC Tuatara คันนี้ความเร็วอยู่ที่ 532.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอ้ากูตอบ190
เขาตอบ500
ตีก่อนตีก่อน
แล้วก่อน6 โมงอ่ะ
ตี 5
เออ
มึงถามทำไมเนี่ย
เขาบอกว่าเจ้า SSC Tuatara คันนี้นะฮะได้รับการการันตีความเร็วจากหลายสำนักถึง 2 ปีติดต่อกันก็คือปี 2021 และ 2022 ที่ผ่านมาพละกำลังถึง 1,750 แรงม้า ผลิตขึ้น 100 คันเท่านั้น
รถพวกนี้ส่วนใหญ่จะคว่ำไม่ได้นะด้วยระบบช่วงล่างเขาอะ
ถ้ากูยกอ่ะถ้ากูยก ถ้ากูช่วยกันเพื่อนเยอะ
รถเข็นมาถ้ากลัวโฟกลิฟต์มังงัด
จะกลับมาพลิกเหมือนเดิมเหมือนรองเท้าแวนอย่างนี้เหรอ
ระบบอะไร
ไอ้อ้วนหมายถึงว่าตอนขับขี่
ถ้าเกิดกูไปโดนอเมริกันเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ย ปึ้มอย่างเงี้ย
หลังคามันอะมันจะมีไอ้ปุ่มแรงๆอยู่อะปุ้งมันเด้งปุ้ง ตุ๊บ
ติดเกมนี่
ไปเติม
อันนี้เล่น GTA บ่อย
โอเคข้อต่อไปนะคะข้อต่อไป3 2 1
กูชอบมันชวนเติมอยู่ เอาหนึ่งกูขอชอบมุกนี้แป๊บนึง
มึงเหลือให้จะขำ
ไป
ทางบ้านเขาขำมันหน่อย
กูขอชอบมุกนี้ได้ไหม มุกเดียวเนี่ย
มึงเข้าไปดูก็ได้
ไม่ชอบมุกนี้เหรอโบโบ
ไม่ชอบไอชวนเติมมากกว่า
ไม่ยอมไปดีเลยมาคิดไว้
โอเคค่ะข้อต่อไป เรือ Spirit of Australia
220
ฟังมันก่อนนะมันได้สมญานามว่าจิตวิญญาณแห่งออสเตรเลีย
แรงมากมาก
300
1,000
120
จิตวิญญาณของทะเล
220
200ครับ
ดูจากนวัตกรรมจากสีของรูปอะกูว่ามันเก่ามาก
ใช่
ไม่มันเอามาย้อมขาวดำ
มีเป็นเท่าไหร่นะ
ไอ้ดิวก็มีข้อแม้
180พอ
300
ไม่ไอ้ดิวพูดอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเลยไม่สนใจไม่สำคัญ
อันนี้เขาว่างั้น
อ้าวเฮียต่อยกูปะล่ะ
ท้าต่อยไม่ไหน
ท้าต่อยเลยอ่ะ
ผม300
300ไปแล้ว
350
350ครับ
300 up ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฉลยนะคะ Spirit of Australia คันนี้ความเร็วอยู่ที่ 510 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่ไงกูบอกแล้วนี่คือจิตวิญญาณแห่งจงจอหอง
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย อุ้ยอุ้ย
อ่ะแล้วข้ามกูไปทำไม
อยากตบแบบไม่มอง
ไม่สำคัญ
เขาบอกว่าไอเรือลำนี้นะคะเจ้าของเขาคือเคนวาบี้นะคะเป็นเจ้าของผู้สร้างตำนานแห่งเรือลำนี้ถือได้ว่าเขาและเรือลำนี้ของเขานะคะทำลายสถิติบนน้ำที่ไม่เคยมีใครมาชิงตำแหน่งได้เป็นเวลายาวนานกว่า4 ทศวรรษ
โอ้โหแล้วมันเครื่องอะไรวะเนี่ย
ไม่เขาเป็นคนสร้าง
แสดงว่าเขาไม่ได้ผ่านมารังสิต
ทำไม
ต้องเจอรังสิตแบบมันโดน
แรงจัดพวกเราอ่ะ
ควันดำเลย
บินของเราคือบินได้ของจริงอ่ะ
เดี๋ยวเจอ Spirit of รังสิตอีกสัส
พอรถกอล์ฟไอ้เหี้ยรถกอล์ฟอ่ะ
50
130
โลมากระโดดข้างๆอ่ะโลมาโดดตามได้อ่ะไอ้เหี้ยโลมาโดดเล่นเนี่ย
200
200เลยเหรอแรงไหมเปล่า
สมมติไปยืนล่างหน้าข้างหน้าได้แล้ว
ถ้าไม่แรงมันจะขนตู้คอนเทนเนอร์เยอะไม่ได้230
ขนของหรือเปล่าตอนวัดอะ
ขนของค่ะมันเป็นเรือบรรทุกสินค้านะคะสามารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้ถึง 18,000 ตู้
อุ้ย
แต่ตู้พลาสติกนะ
ไอ้เหี้ยปิวหมด
พายุเข้า
500อ่ะ
ไอ้สัตว์แล้วเมื่อกี้เพิ่งพูดรถกอล์ฟรถกอล์ฟอีก
มันมีความเป็นไปได้หมดอ่ะขนส่งทำงานง่ายเลยเว้ย500
150
บางทีเขาหนีไงหนีโจรสลัด
80
ช่วงหนีโจรสลัดเขาต้องเร่งเครื่องเขาเปิดเทอร์โบแล้วก็ยิงน็อต
ดู The Fast
ก็ยินเลยยกล้อสู้ไปอย่างเงี้ย
แรง
โอเคฮะขอเฉลยนะคะเรือบรรทุกสินค้าลำนี้นะคะมีความเร็วอยู่ที่ 43 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้ว 600 กิโล
ไม่ต่างที่อะไรกับรถ
ไปฟังสบอนเยอะไงไอ้เหี้ย
บอกแล้วลงมาโดดข้ามโดดข้าม ว่านะไม่ต้องมีเครื่องหรอกเอาคนไปตีขาไอ้เหี้ย เนี่ยจ้างสปอนเนี่ยเหี้ยเดือนละ600อ่ะ
ไม่มันอาจทำคนเร็วแค่นี้แต่ว่าต้องใช้เชื้อเพลิงแบบนานๆมันต้องเดินทางนาน
ใช่แบกของหนักอีก
เยอะข้ามประเทศ เมื่อกี้แหละ ยี่ห้อเดียวกัน
350
430
340 450
400
500
410
โอเคให้เฉลยนะบูกติโบไลคันนี้ความเร็วอยู่ที่ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่พิกกี้
โอ้ยไป
แบรนด์นี้เขาแรงทุกคัน
คำนวณถูกแล้วพี่ป้างขับด้วยคันนี้ ไม่ใช่เหรอพี่ป้าง
คล้ายๆว่ะเฮีย
พี่ป้างขับจริงเหยียบ500เจอเห็น
เปิดเพลงตัวเอง
แรงหนาวอ่ะ
อ๋อที่มาของเสียงเขา
อย่าทำแบบนี้เลยอย่าทำแบบนี้เลย
เขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะคะถูกออกแบบมาเพื่อขับขี่ในสนามสำหรับคนที่ชื่นชอบความเร็วเลยแล้วก็ถูกผลิตออกมาแค่40 คันเท่านั้น
โอ้ทำไมผลิตน้อยจังอะ
ชอบไหมทรงนี้ทรงนี้พี่ใครชอบไหม
โอ้โหเขาเสียงดีเลยอะ
ไปถึงรถอะนะ
พี่ป้าง
ชอบเพลงเหรอ
อย่าขับแบบนี้เลยแบบนี้เลย
เรือดำน้ำใต้ฝุ่น
แล้วในน้ำทำไมมีฝุ่น
ชื่อเขาไทฟูนไทฟูนเอาไป50
ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเผื่อจะอันนี้ได้เขาบอกว่าเป็นเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
73 85
90
100
โอ้โห
โอ้แรงนะแรงนะ
มันจะจอดนิ่งๆไว้พวกเนี้ยเพื่อยิงอย่างเดียวแล้วเอานิวเคลียร์ไว้ยิง
เคลื่อนที่เร็ว
ศูนย์
ศูนย์แม่ไงไม่ขับไปไหนไง
ไม่คนขับศูนย์ ทะเลาะเมียแล้ว
โอ้โหศูนย์ศูนย์คนอีสานก็
บอกแม่เด้
ศูนย์ศูนย์
ไม่ต่างกันรถก็เท่าไหร่30
40ครับ
เรือดำน้ำนะคะลำนี้นะคะความเร็วอยู่ที่ 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่บิ๊กได้
โอ้โหบิ๊กมึงอีกแล้ว
ขอโทษครับพี่ปกป้องได้
เฮ้ยที่ประกาศอย่างเงี้ยแม่งเหมือนไอ้นางงามจักรวาลเลย
ข้อแรกแล้ว
นางงามจักรวาลเลยนะเว้ย ไปไหนไปไหน
ไปไหนมาตอบยอมรับความผิดก่อน
ไม่มีใครพูด
พี่ปกป้องได้
มีใครคุยกันได้หน่อยบิ๊กแม่งได้ตลอดแล้วมึงเอากูมาหนึ่งหยิบเพิ่มเดี๋ยวมึงหยิบไป
ขอโทษได้ปะล่ะ
กูหวงไอ้เหี้ยพวกนี้
ไอ้เหี้ยนี่เวลาเขินเขาจะทำอะไรเป็นมั่วซ่อนโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว
เจ็ตสกีไฟฟ้า
ไฟฟ้าด้วยเหรอ
40แรง
เฮ้ย80 80 80
ไฟฟ้านะอูด
95
120
200
75
150ครับ
มันแล้วแต่รุ่นด้วยนะมันมีรุ่นที่แรงนะเว้ย
อันนี้รุ่นพี่
อ่ะร้านไหนรุ่นน้อง
โอเคเฉลยเจ็ตสกีไฟฟ้าคันนี้นะคะความเร็วอยู่ที่ 104.6 กิโลเมตรที่ปกป้องได้
อุ้ยเก่งเกิน
ต้องตอบเท่าไหร่
คะแนนล้นแล้วมั้ง
ป้องไม่ชอบอะไรแบบนี้
ชอบความเร็วอะ
มันมีปมไงมันขับไม่ได้104ไม่ป้องขับไปเหลือ60
แต่มันแรงปลายไง
หายไป40
ปลายมันแรงไง
จมเครื่องกันนะหมายถึงว่าบิดอยู่ใต้น้ำนะน้ำคอนะ
ไอ้เหี้ย
ขับชั่วโมงหนึ่งมือเปื่อยออกมามือเหี่ยว
แต่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่กูอยู่ใต้น้ำไอ้เหี้ยกูโหดอยู่นะ
นี่ขับ
20 30
40
50
35
25
25 25
50บอกเลยมันแรงมากต้องใส่ถุงมือและหมวกกันน็อกด้วยขี่ต่างจังหวัดได้เลย
มันก็แรงจริงกูเคยแบบว่าล่วงเขาแล้วคันนี้
แล้วไม่ตายด้วยนะ
ไม่ตาย
ล่วงเขาขี่สกูตเตอร์ล่วงเขา
ใช่เป็นเนินเขาลงมา
จริงไปกับเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนล่วงไปด้วยกินเพื่อน
ใช่
ประธานที่บำเดือนฝ่า
เพื่อให้ตัวเองรอด
ใช่กินน้ำจากใบตองอ่ะที่แม่งคนเมาหวา
ชีวิตมึงเจอเรื่องราวเยอะเยอะเต็มหมดเลยนะ
กูมีเพื่อนเก่งๆเยอะ
เต็มไปหมดเลย
กูอึ้งแต่กินน้ำจากใบตอง
27 27
เฉลยนะคะความเร็วอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่ปกป้อง
เมื่อคะแนนให้หมดเลยไปเยี่ยมเล่นกับแม่งแล้วชวนแม่งเล่นแล้วไอ้แม่งเก่งเกิน
มันทีเลยป้อง
30มันก็แรงอยู่นะ
เร็วกว่านี้มันจะอันตรายเพราะว่าล้อมันเล็กมันไม่เหมาะกับความเร็วมาก
ถ้าเกิดกูไปเปลี่ยนล้อเป็นล้อใหญ่อ่ะมันได้เกินนี้ไหม
ได้เกินนี้
ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
โอ้โหเนี่ย31 กิโลเมตรแล้วมันถืออยู่
แล้วกูยืนถืออย่างเงี้ย
โอ้ได้60 กิโลเมตรเลยนะ
เนี่ยล้อขนาดเนี้ยแล้วกูขึ้นในปีนอย่างเงี้ย
โอเคไม่ได้ไปล้มก่อนมึงอะ
โอ้โหอันนี้เหมือนรู้เลยว่ะ
80
60
ความเร็วของที่
81
54 50
70 70เลย
65
เฉลยนะคะรถไฟฟ้า BTS คันนี้นะคะความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่ปกป้อง
ป้องอีกแล้ว
เกินไป ไปที่อื่นเลย
ที่บ้านเคยทำงานเกี่ยวกับ BTS ไง
จริงเหรอ
เคยหมดทุกอย่างกับบ้านแม่งอะอยากรู้ว่ามันไปแล้วกลับโดยที่ไม่ต้องยูเทิร์นใช่ไหมแบบ
ใช่มันมีหัวอยู่สองฝั่ง
แล้วก็รอดูมันยูเทิร์นไงไม่เห็นสักที
ไม่มีไอ้เหี้ย
แต่มันมีสายใหม่นะ
แล้วมันไปจ้องจะดูมันอยู่เถอะ
เผื่อมันเลี้ยวยาว
มันมีสายใหม่อ่ะแบบไม่ต้องมีคนขับเลย
นำวิถีเหรอ
เป็นนำวิถีเป็นนำวิถี
เขาบอกว่ามันมีระบบการควบคุมปลอดภัยที่แบบว่าไปกลับด้วยตัวมันเอง
อย่างที่ปองบอกเลยแสดงว่ารถไฟไม่มีเจ้าหน้าที่เลยเหรอ
BTS มีแต่ว่าสายใหม่ไม่มี
ไอ้ที่มันหาต่อยกันไม่ได้มา
ใครจะมาห้ามเราไอ้จัด
ดูสิ
รถถังเบาแบบ8จัก
รถถังเบา
30
35
31
40 45
อายุคนข้างบนเหรอ
ข้างบนอายุข้างบน55
จ่า
อ่ะ20พอ
38ครับ
เลยนะคะรถถังเบานะคะทำความเร็วอยู่ที่35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่อูดี้
เห็นไหมรถถังเบามันแรง
ใช่รถถังหนักมันจะช้า
ถ้ารถถังแรงมันเบา
อะไรวะ
มันก็เหมือนกันนะคำเดียวกันนะเบามันแรงแรงมันเบาอ่ะมันแค่สลับเฉย
ไม่รู้ อะไรอะนั่งยังไงอะ
สกูตเตอร์บ้านที่
ที่แม่งยืน
25
20 20 28
15เอ้า
30
50
ก็แรงแล้วนะ50อ่ะ
หน้าแหกกันนะลง
22
แล้วมันเอ็นไปข้างหน้าใช่ไหม
ข้อนี้มีคนถูกเป๊ะค่ะ
ไม่เลยทุกคนตอบแบบไม่ค่อยใกล้เคียงเท่าไหร่เลย
เฮ้ย
เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้าล้อเดียวนะคะทำความเร็วได้ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตอบเยอะสุด
ไอ้อามตอบเท่าไหร่วะ
ไอ้อามตอบ50
อุ้ย90เลยเหรอ
50เลยเหรอ
อันตราย
โอ้ยไปดึงโอมาทำไมอ่ะ
โอ้ยซาตุม
กินตุ่มมึงเก็บมาจากตรงนี้ใช่ไหมฮะไอ้เหี้ยคนกินตุ่ม
เขาบอกว่ามันเป็นสุดยอดล้อเดียวไฟฟ้าค่ะที่ได้รับการออกแบบนะมีความสามารถใกล้เคียงกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าและสกูตเตอร์
โอ้ยน่ากลัวมันล้มก็คือล้มอ่ะ
ถ้ากูไปเร็วสัก60กูไม่เขินนะวะ
มือมันว่างนะ
แอนเฮ้ยหรือว่าใครมีนะครับผมลองเอามาให้โอน่ายืมเล่นหน่อยเดี๋ยวทำคอนเทนต์เมื่อโอน่าอยากแล้วกัน
ปีนี้พี่ยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
ขาซ้ายยังว่างอยู่ ขานี้ยังไม่เป็นไรทุกแขนอันนี้เป็นหมดแล้ว
แทรกเตอร์คูโบต้า
คาร์บอน
พี่ครับ
60ไม่เคยรู้ด้วยยังวิ่งเท่าไหร่
ก็เคยขับมาสบอนที่บ้านนะเราไปเลยกันอ่ะ
40
35
งานแต่งมึงอ่ะมึงยังขับอยู่เลย
ตอบดีจะตาม
ขับแบบมึงต้องรู้ดิ
เอาดีตอบดีตอบดีจะตาม
แล้วกันนะ
55
45
เออไอ้บีเนี่ยน่าสนใจ
นะ
มันหล่อเลย
ตูดเปล่า
ตอบเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยตอบตูดเปล่า
อะไรมันบอกดิ้วน่าสนใจอ่ะ
60ครับ
ตอบไปแล้ว
59
โอเคฮะเฉลยนะฮะแทรกเตอร์คูโบต้าคันนี้ทำความเร็วอยู่ที่ 32.4 กิโลเมตรที่ปกป้องได้
ในบ้านกูเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับคูโบต้ามาก่อน
บ้านมึงไม่ทำทุกที่นะ
ชอบความเร็วชอบความเร็ว
ฮะมึงนะ
ใช่
ไอ้สัตว์ชอบความเร็ว
ถ้ากูได้วิ่งที่พุ่งไม่มีทางได้เห็นกูแน่นอน
เฮ้ยแสดงว่าวิ่งเร็วจัดพวกกูมองไม่ทัน
เอออยู่บ้านขี้เกียจวิ่ง
โอ้ยแดด
KR
200เฮ้ยไอ้เชี่ยโรงงาน108 108
เอ้ยแต่มันแต่งนะ
160 KR
มันแต่งยับเลยนะ
190
150
ลืมไปมันโรงงานไง
170
65 165
200ไหมอะ
บินแล้วงั้นบินแล้ว พ่อแม่เป็นห่วงพ่อแม่เป็นห่วงงั้นนะ
แรงเกินงั้นขับช้าๆ90พอ
มันไม่ใช่รถรูปเนี่ยคือไม่ใช่รถเดิม
ใช่มันไม่เดิม
ใช่ไงมันก็เลยแบบเวไหนไม่รู้มันเป็นอะไรได้เป็นแดดก็ได้อย่างเงี้ยตรงแดดก็ได้
โอเคฮะเฉลยดีกว่าเฉลยคาวาซากิ KR คันนี้นะคะความเร็วอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่ดิวได้
ที่ไม่น่าเปลี่ยนเลยกู
อันนี้คือมันแต่งนะอันเนี้ยจริงแล้วอ่ะ
อันนี้มันแต่งไง
แล้วมึงไม่ใช่โรงงานนะอันเนี้ย อันนี้เอารูปมาผิดนะครับผมต้องโทษนะครับผมคอมเมนต์เลยครับผมคอมเมนต์โทษอองตอง
ดูแล้วรับจบแล้ว
เฮ้ยแต่เบาะแต่งเบาะอะไรนะเบาะ
เสกสิงห์ปทุม
เบาะเสกสิงห์ปทุม
แต่ถ้าท่อนี้ต้องแดงบางทราย
ของดิวท่อเอนดูราน
กูใช้ล้อของไอ้เนี่ยแบนบางไทรอ่ะ
บ้านเขาจริงบางไทรอ่ะ
ใส่โช้คเบิ้มทารินอ่ะ
โอเคมาสรุปคะแนนกันดีกว่าวันนี้นะคะมีคนไม่ได้คะแนนด้วย คนเดียวเท่านั้น
เฮ้ยไม่จับความเร็วหวะ
เมื่อกี้ยังจะออกไปซ่อมรถกันอยู่เลย
ช่างโห
ช่าง
และ1คะแนนนะคะมีคนเดียวเหมือนกันก็คือพี่อูดดี้
ในรถถังอ่ะ
รถถัง
ถังเบาแต่แรง
ถ้าแรงอะมันจะเบา แต่ถ้าเบาจะแรง
แค่สลับคำเฉยๆแหละ
2คะแนนมีถึง4คนก็คือพี่อาร์มพี่ดิวพี่มีนแล้วก็พี่บิ๊กกี้
ไอ้บิ๊กมันเหมือนมันตอบเยอะเลยเว้ย
ก็ตอบทุกข้อเลย
ไม่ใช่มันตอบถูกเยอะ
ไม่ตีเยอะ
ไม่มึงมีข้อไม่ตอบด้วยเหรอ
พูดหมด
และที่1 6คะแนนนะคะเป็นพี่ปกป้อง
โอ้ขอโทษทุกคนนะครับไม่ได้อวดเก่งเลยนะขอโทษขอโทษด้วยขอโทษด้วยเขาเรียกว่าอะไรความชอบล้วนๆเลย ด้วยชอบวิ่งชอบอะไรด้วยความเร็วแม่ง ได้หมดอ่ะ
ต้องตีมันน่าลืมมันเหรอ
ไม่บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี
แล้วแต่จะคิดอ่ะ
ไม่ต้องหรอก
อยากให้ใครทำอะไรใช่ไหม
ตื่นเช้าๆแล้วมันแบบรู้สึกไม่กระปี้กระเป๋าอยากให้อุ๊ดนำเต้นเพื่อนๆหน่อยวะ
โอ้ยเคลียร์โต๊ะเลย
กูได้ดูนี่นั่งดูนี่
นั่งดูเหรอ
เอาไปเต้นด้วย
เอาไปเต้นเหรอ
เต้นเต้น
เฮ้ยอดใจไหวอ่ะป้อง
เขาเต้นดีนะ
เต้นเลยเต้นเลย หนึ่ง ไป
อะไรยากอ่ะ
ไม่ยากไอ้เหี้ยจังไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยากจัด
ไอ้เหี้ยท่าใหม่
ไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าจะโยกไปเหี้ยมีจึ๊กจึ๊กด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งผลปีศาจตื่นไอ้เหี้ย อ้าวแล้วคุณไม่ดูจบคลิปด้วยกันผมอย่าลืม subscribe แล้วก็แชร์โอน่าหลังไลน์ด้วยนะครับเรื่องสวยที่โอน่าช็อปนะครับผม TikTok ยังมีอยู่โอน่าก๊อปปี้กันได้เลยนะครับผมปีใหม่ปีต่อไปก็สนุกสนานไปปีนี้เฮฮาเหมือนเดิม นะครับผมสนุกสนานไปกับคอนเทนต์โอน่าบ้าหูเย่
ไม่ใช่บ้าไทยเหรอ
บ้าบูเย่
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิต